ครั้งที่ 149
พระผู้มีพระภาคตรัสถามลัทธิของอาจารย์ของสกุลุทายี ซึ่งสกุลุทายีก็ตอบว่า ในลัทธิอาจารย์ของตนนั้นมีอยู่อย่างนี้ว่านี้เป็นวรรณะอย่างยิ่งนี้เป็นวรรณะอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงธรรมแก่สกุลุทายีเป็นอันมาก คล้ายๆกับในเวคณะสสูตร ซึ่งทำให้สกุลุทายีเกิดความเลื่อมใสยิ่งและก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ และก็ได้ขอบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค แต่ว่า เมื่อสกุลุทายีปริพาชกกราบทูลอย่างนี้แล้ว บริษัทของสกุลุทายีปริพาชกได้กล่าวห้ามสกุลุทายีปริพาชกว่า ท่านอุทายี ท่านอย่าประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดมเลย ท่านอุทายี ท่านเป็นอาจารย์ อย่าอยู่เป็นอันเตวาสิกเลย เปรียบเหมือนเป็นหม้อน้ำแล้วจะพึงเป็นจอกน้อยลอยในน้ำฉันใด ข้ออุปมานี้ก็จักมีแก่ท่านอุทายีฉันนั้น ท่านอุทายีท่านอย่าประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดมเลย ท่านอุทายีเป็นอาจารย์อย่าอยู่เป็นอันเตวาสิกเลย ก็เรื่องนี้เป็นอันยุติว่าบริษัทของสกุลุทายีปริพาชกได้ทำสกุลุทายีปริพาชกให้เป็นอันตรายในพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคด้วยประการฉะนี้แหละ ตนเองฟัง แล้วก็เกิดความเลื่อมใสใคร่ที่จะได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคแต่ว่าศิษย์ไม่ยอม และผลที่สุด ก็ตามศิษย์คือว่าไม่ได้บรรพชาอุปสมบท แต่ถึงกระนั้นก็จะเห็นพระมหากรุณาของพระผู้มีพระภาคที่ได้ทรงแสดงธรรมกับสกุลุทายีปริพาชกเพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยสำหรับในการข้างหน้าซึ่งในปปัญจสูทนีได้มีข้อความอธิบายว่า ได้ยินว่าสกุลุทายีนี้ บวชในกาละแห่งพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ได้บำเพ็ญสมณธรรม ครั้งนั้นภิกษุผู้เป็นสหายของท่านไม่ยินดีในศาสนาบอกท่านว่าจะสึก ท่านยังความโลภให้เกิดขึ้นในบาทและจีวรของภิกษุนั้น จึงได้พรรณนาความดีของคฤหัสถ์ สหายของท่านก็ถวายบาทและจีวรแก่ท่านแล้วก็สึก ด้วยกรรมนั้นจึงเกิดมีอันตรายแก่การบรรพชาในเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคในการบัดนี้และมิได้บรรลุมรรคผล พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะแก่สกุลุทายีปริพาชกด้วยทรงพระดำริว่าการแสดงธรรมะครั้งเดียวนี้เขาไม่บรรลุมรรคผลแต่ก็จะเป็นปัจจัยแก่เขาในอนาคต นอกจากนั้นข้อความในอรรถกถาก็ยังมีเพิ่มเติมว่า พระผู้มีพระภาคทรงเล็งเห็นว่าสกุลุทายีผู้นี้บวชในศาสนาของพระองค์ในอนาคต จักเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เมตตาวิหารี คือ ในการที่อยู่ด้วยเมตตา ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงไม่ทรงตั้งแม้ภิกษุรูปหนึ่งแม้ในเอตทัคคะในเมตตาวิหารีคือในทางที่อยู่ด้วยเมตตา เมื่อพระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วในสมัยพระเจ้าธรรมาโศกราชสกุลุทายีก็ได้เกิดในเมืองปาตลีบุตรบวชแล้วได้บรรลุอรหันต์นามว่าอัสสคุตะเถระ ได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เมตตาวิหารี การที่กล่าวถึงสกุลุทายีเนี่ยค่ะก็เพื่อที่จะแสดงให้ท่านผู้ฟังเห็นภัยของโทษแม้เพียงเล็กน้อยที่ประมาทไม่ได้เลย ซึ่งความจริงสกุลุทายีนั้นควรจะได้ขอบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค แล้วก็ได้เจริญหนทางที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมแต่ด้วยเหตุคือกรรมอันเล็กน้อยที่ได้ทำไว้ก็ทำให้สกุลุทายีนั้นไม่ได้บรรพชาอุปสมบท
ทีนี้ก็มีปัญหาที่จะเรียนถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งก็คือว่า อาตาปี นะฮะนี่ก็เป็นวิริยะเจตสิก อาตาปีนี่นะฮะและสัมมาวายามะซึ่งมีอยู่ในมรรคแต่ก็เป็น วิริยะเจตสิกเหมือนกัน ทีนี้ สำหรับอาตาปีก็ดี นะฮะ สัมมาวายามะก็ดีท่านก็กล่าวว่า ทั้งสองประเภทนี้ก็หมายถึง สัมมาประธานสี่ และทีนี้การปฏิบัตินี้นะควรจะปฏิบัติประการใดขอความกรุณาด้วยนะฮะ
ในปปัญจสูทนี มีข้อความว่า คำว่าอาตาปิ แปลว่าผู้มีอาตาปะ มีเนื้อความว่า สิ่งใดเผากิเลสทั้งหลายในภพสาม สิ่งนั้นชื่อว่าอาตาปะแปลว่าผู้เผา คำนี้เป็นชื่อแห่งความเพียร ผู้ใดมีอาตาปะผู้นั้นชื่อว่าอาตาปี แต่ที่ในสติปัฏฐานใช้พยัญชนะว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมา เพราะฉะนั้นคำว่าอาตาปีนั้นเผาอะไร แก้ว่าเผาความไม่รู้ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเหตุว่า วิริยะเจตสิกที่เป็นอาตาปี ที่ เป็นมรรคมีองค์แปดนั้นเกิดร่วมกับสัมมาสติและสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเมื่อสัมมาสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะใดก็หมายความว่าในขณะนั้น ต้องมีความเพียรจึงได้ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้น ท่านอาจจะเรียนเรื่องของจิต โดยที่ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องของเจตสิก ท่านก็ไม่ทราบว่าในขณะที่จิตดวงนั้นเกิดมีเจตสิกอะไรเกิดร่วมด้วยแต่ถ้าท่านศึกษาเรื่องของเจตสิกแล้วท่านก็จะทราบว่าในขณะที่จิตดวงนั้นเกิดมีเจตสิกอะไรเกิดร่วมด้วยเป็นไปในอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นท่านอาจจะคิดว่าเป็นตัวท่านที่กำลังภาคเพียร มีความยึดถือ รูปขันธ์บ้างเวทนาขันธ์บ้างสัญญาขันธ์บ้างสังขารขันธ์บ้างวิญญาณขันธ์บ้างว่าเป็นตัวตนที่กำลังภาคเพียรนั่นไม่ใช่ลักษณะของสัมมาสติหรือว่าการเจริญมรรคมีองค์แปดแต่ถ้าเป็นลักษณะของสัมมาสติแล้ว สติเป็นสภาพที่ระลึกได้ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนั้นและในขณะที่สติระลึกนั้น ก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยแล้วไม่ใช่ต้องมีความเป็นตัวตนเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่กำลังภาคเพียรหรือว่าทุ่มเทความภาคเพียรความจดจ้องนั่นเป็นลักษณะของตัวตนแต่ว่าขณะใดที่สติระลึกรู้ลักษณะของกายว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลระลึกรู้ลักษณะของจิตของเวทนา ของธรรมะในขณะนั้น มีวิริยะ และก็เป็นอาตาปีเป็นสัมมาวายาโมที่เป็นมรรคมีองค์แปดเกิดแล้วในขณะที่สติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏพร้อมกับสติในขณะนั้นก็มีวิริยะเจตสิกเป็นสัมมาวายามะแล้วก็เป็นอาตาปีด้วย เพราะฉะนั้นที่ท่านยกขึ้นเป็นประธาน คือสติ ใช้คำว่ามหาสติปัฏฐานยกสติซึ่งเป็นสภาพที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนั้นเป็นประธานแต่ว่าในขณะที่สติระลึกนั้นก็มีความเพียรวิริยะเจตสิกซึ่งเป็นอาตาปีเป็นสัมมาวายาโมอยู่ด้วย สำหรับ ลักษณะของวิริยะเจตสิก ในอัฏฐสาลินีซึ่งเป็นอรรถกถา คัมภีร์ธรรมสังคีนี มีข้อความว่า วิริยะเจตสิก มีอุตสาหะเป็นลักษณะ มีการอุปถัมภ์สหชาตธรรมทั้งหลายเป็นรสะ มีความไม่ท้อแท้เป็นปัจจุปัฏฐานะ มีความสลดใจเป็นปทัฏฐาน นี่สำหรับวิริยะที่เกิดเป็นไปกับกุศลจิต จะเห็นได้ว่ามีอุตสาหะเป็นลักษณะ มีการอุปถัมภ์สหชาตธรรมทั้งหลายเป็นกิจเป็นรสะ มีความไม่ท้อแท้ใจเป็นปัจจุปัฏฐานะ ในขณะที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ นั่นเป็นวิริยะแล้ว ไม่ใช่ความท้อแท้ใจ ถ้าความท้อแท้ใจไม่ระลึกแล้วจะระลึกทำไม นามรูปกายเวทนาจิตธรรม เพราะฉะนั้นบางท่านที่ไปภาคเพียรจงใจด้วยความเป็นอัตตา เมื่อไม่ได้ผลสมดังความปรารถนา ไม่รู้ลักษณะของนามและรูป แต่ไปหวังที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไป เมื่อไม่ได้ประจักษ์ก็เกิดความท้อแท้ขึ้น นี่จะเป็นสัมมาวายามะ จะเป็นอาตาปีได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ เพราะเหตุว่าลักษณะของวิริยะนั้นที่เป็นไปในกุศลแล้ว มีความไม่ท้อแท้ใจ เป็นปัจจุปัฏฐานะ เป็นอาการที่ปรากฏ คือถึงแม้ว่าทางดำเนินมัชฌิมาปฏิปทาที่จะให้รู้ชัดในสภาพธรรมะเพื่อการรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้น จะเป็นทางที่ไกลมาก สติระลึกรู้นามและรูปจนทั่วเพื่อละความไม่รู้ทีละเล็กทีละน้อยจริงๆ ไม่ใช่ยังเก็บความไม่รู้ไว้ แล้วก็เพิ่มตัณหาความต้องการเข้าไปอีกสำหรับที่ต้องการจะทำให้รู้ขึ้น โดยที่ว่าโดยวิธีนั้นจะไม่ทำให้รู้อะไรเลยแต่ถ้าสติระลึกรู้ลักษณะของนามว่าเป็นนาม ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล ระลึกรู้ลักษณะของรูปว่าเป็นรูป ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล ในขณะนั้นก็ เป็นการที่ว่า ไม่ท้อแท้ที่จะระลึกและก็ดำเนินหนทางมัชฌิมาปฏิปทา สำหรับปทัฏฐานะคือเหตุใกล้ให้เกิดนั้น มีความสลดใจเป็นปทัฏฐาน ซึ่งข้อนี้เพราะพระบาลีว่าผู้มีความสลดใจย่อมเริ่มตั้งความเพียรโดยปัญญานัยยะหนึ่ง อีกนัยยะหนึ่งนั้นหรือมีธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งการปรารภความเพียรเป็นปทัฏฐาน มีนามมีรูปที่เกิดขึ้นปรากฏทำให้สติระลึกความเพียรก็ทำให้ระลึกบ่อยๆเนืองๆเพื่อการที่จะรู้ชัดในสภาพธรรมะที่ปรากฏ สำหรับพยัญชนะที่ท่านได้ยินบ่อยๆในโพธิปักขิยธรรมก็คือสัมมัปปธานสี่ ในวิภังคปกรณ์ ก็มีข้อความเรื่องสัมมัปปธานสี่ สัมมัปปธานสี่นั้นก็ได้แก่สังวรปธานเพียรป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นมิให้เกิดขึ้น ปหานะประธาน เพียรละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประธาน เพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น อนุ รักขณาประธาน เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม นี่เป็นกิจของวิริยะ ซึ่งเป็นไปพร้อมกันในขณะที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปกายเวทนาจิตธรรม สำหรับสังวรประธาน กิจที่หนึ่ง เพียรป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นมิให้เกิดขึ้น ถ้าในขณะนี้สติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ คือความเพียรที่จะไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดได้เกิด เพราะเหตุว่าถ้าไม่เพียรอย่างนี้ อกุศลก็ย่อมเกิดเรื่อยๆ ถ้าสติไม่ระลึกรู้ว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมก็ไม่หมดกิเลส เพราะฉะนั้นการที่วิริยะเกิดขึ้นและก็เพียรเกิดร่วมกับสติระลึกรู้ว่าสภาพนั้นเป็นแต่เพียงนามธรรมเป็นแต่เพียงรูปธรรมความเพียรในขณะนั้นทำกิจป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นมิให้เกิดขึ้น คือในขณะที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรม วิริยะคืออาตาปี สัมมัปปธานที่เกิดขึ้นนั้นทำกิจทั้งสี่กิจที่หนึ่งคือเพียรป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นมิให้เกิดขึ้น เพราะรู้ว่าจะต้องเกิด ถ้าไม่เพียรอย่างนี้ถ้าไม่เพียรระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริงโลภะก็ต้องเกิดโทสะก็ต้องเกิดโมหะก็ต้องเกิดการที่ยึดถือสภาพนามและรูปว่าเป็นตัวตนก็ไม่ดับหมดสิ้นสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะดับ ไม่ให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดก็คือสติระลึกเป็นไปกับสติ สัมมาวายามะ สัมมาวายามะสัมมาประธานนั้นเป็นไปพร้อมกับสติเป็นมรรคองค์หนึ่งในมรรคมีองค์แปด กิจที่สองของสัมมาประธานก็คือเพียรละบาปอกุศลธรรมที่เกิดแล้ว ใครห้ามบาปอกุศลธรรมไม่ให้เกิดได้บ้าง เมื่อมีเชื้อของโลภะโลภะก็ต้องเกิดเมื่อยังมีเชื้อของโทสะโทสะก็ต้องเกิดเมื่อยังมีเชื้อของกิเลสใดๆที่สะสมมา กิเลสนั้นๆก็ต้องเกิดตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะเพียรละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว คือสติระลึกรู้ลักษณะนั้นว่าเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ขณะที่สติเกิดระลึกรู้ในขณะนั้นเป็นกุศลจิต เพราะฉะนั้นในขณะนั้น เป็นการที่จะละ อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในขณะนั้นได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามของรูปทำกิจของสัมมาประธานทั้งสี่ สังวรประธานก็เพียรป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นนี้ให้เกิดขึ้น ปหานประธานก็เพียรละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประธานเพียรเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น กุศลธรรมมีหลายอย่าง ทานเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นอีก ศีลเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอีกแต่สัมมาทิฏฐิปัญญาที่รู้ชัดในสภาพนามธรรมและรูปธรรม ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนที่จะเป็นญาณะแต่ละขั้นนั้นเกิดแล้วหรือยัง ถ้าสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปในขณะนั้น ก็เพียรไปในเรื่องของทานซึ่งเกิดแล้วก็เกิดอีกกี่ภพกี่ชาติก็มีทานอีก ศีล ก็เพียรไปในเรื่องของศีลกี่ภพกี่ชาติก็มีการวิรัตมีการประพฤติตามศีล แต่ว่า ภาวนาประทานนั้นเพียรเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นญาณะต่างๆวิปัสสนาญาณะต่างๆความรู้ชัดเกิดมาแล้วหรือยัง ญาณะใดเกิดแล้วญาณะใดยังไม่เกิดหรือว่าญาณะทั้งหมดยังไม่เกิดเลยเพียงแต่เป็นผู้ที่ปรารภสติระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปเพื่อที่จะให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นนั้นให้เกิดขึ้น เชิญค่ะ
ฉะนั้นเมื่อโลภะเกิดขึ้นแล้วเราก็ใช้อารมณ์ในมโนทวารที่อาจารย์ว่าให้ระลึกเพียงว่าเป็นนามธรรมอันนั้นคือนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสัมมัปปธานสี่ เพราะว่าขณะใดที่สติระลึกรู้สภาพที่เป็นนามว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยเป็นอาตาปีเป็นสัมมัปปธานทั้งสี่เป็นสัมมาวายามะซึ่งเป็นมรรคมีองค์แปดในขณะนั้นไม่ต้องมีตัวตนไปจัดทำสี่กิจแต่ว่าวิริยะเจตสิกในขณะนั้นนะคะทำกิจทั้งสี่ในขณะที่สติระลึกรู้ว่าสภาพนั้นเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล กิจสุดท้ายของสัมมัปปธานก็คืออนุรักขณาปทานเพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม ถ้าท่านระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมครั้งหนึ่งประเภทหนึ่งระลึกรู้ลักษณะของรูปธรรมชนิดหนึ่งทวารหนึ่งแล้วไม่ระลึกอีกบ่อยๆก็ไม่รู้ชัด ปัญญาก็ไม่แจ่มแจ้ง แต่ว่าทางที่จะทำให้ กุศลที่ได้เกิดขึ้นแล้วไม่เสื่อม ก็คือระลึกรู้สภาพของนามและรูปบ่อยๆเนืองๆเชิญค่ะ
สำหรับสัมมาประธานที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาอธิบายไปแล้วก็พอเข้าใจได้ก็คงจะหมายความอย่างนี้ใช่ไหมครับหมายความถึงว่า วิริยะเจตสิกตัวนี้เวลาเกิดขึ้นร่วมกับสติเนี่ยก็ทำหน้าทำกิจสี่อย่างเลยนะ อย่างหนึ่งก็คอยกันอีกอย่างนึงก็ กำจัด อีกอย่างนึงก็ทำให้เจริญอีกอย่างนึงก็ทำให้รักษาเกิดขึ้นทีเดียวพร้อมกันเลยทีนี้ก็มันก็มีอยู่บางประเภทนะหรือบางประการ คือ เท่าที่ได้ยินได้ฟังมานะสมมตินะฮะ ว่าที่ท่านไปเจริญสติ ในที่บางแห่งท่านก็บอกว่าต้องนั่ง นั่งจนรู้สึกเมื่อยแล้ว จึงจะเปลี่ยน ในการนั่งจนรู้สึกจนปล่อยให้จนรู้สึกเมื่อยแล้วจึงจะเปลี่ยนเช่นนี้นะ จะเรียกว่าเป็น สัมมาประธานหรือยังไงครับตรงนี้
ชีวิตจริงๆเป็นปกติเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ชีวิตทุกๆวันเป็นปกติธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า การเจริญสติปัฏฐาน คือการที่เป็นผู้มีปกติเจริญสติ ไม่ใช่เป็นผู้ผิดปกติ ทำวิปัสสนา ขณะใดที่ท่านเป็นปกติอยู่และสติระลึกรู้ลักษณะของนาม และรูป ทีละอย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏในขณะนั้นนั่นเป็นการที่ สัมมาสติเกิดขึ้นระลึกเพื่อรู้และก็ละการที่เคยยึดถือนามรูปใดๆที่เกิดกับท่านว่าเป็นตัวตน
ก็มีคำถามอยู่3ข้อครับ การที่อาจารย์กล่าวว่า 1. การปลีกตัวออกไปปฏิบัติวิปัสสนาเป็นอัตตา มีว่าไว้ในพระสูตรไหนคัมภีร์ไหน 2. ผมเคยได้ยินว่าในสติปัฏฐาน ให้รู้ว่านั่งยืนเดินนอนในท่าทางอาการ แต่อาจารย์สอนว่าให้รู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง มีอยู่ในพระสูตรไหน ที่ว่าพระโสดารู้แต่กายอย่างเดียวไม่รู้เวทนาไม่รู้จิตไม่รู้ธรรม จะต้องมาเจริญเวทนาจิตธรรมอีก มีว่าไว้ในสูตรไหน อาจารย์ทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยกรุณาตอบผมขอจดไป
ที่ท่านถามว่าการปลีกตัวออกไปปฏิบัติวิปัสสนาเป็นอัตตามีว่าไว้ในพระสูตรไหนคัมภีร์ไหน ท่านต้องการแต่เฉพาะชื่อสูตรและก็คัมภีร์แต่ว่าการเจริญสติปัฏฐาน ข้อประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นจะต้องตรวจสอบเทียบเคียงทั้งสามปิฎก ให้มีความเข้าใจที่ ไม่คลาดเคลื่อน จึงจะเป็นสัมมามัคได้ ท่านมีความเข้าใจว่า ท่านจะปลีกตัวออกไปปฏิบัติวิปัสสนา และก็โดยมากที่ท่านปลีกตัวออกไปท่านก็ไปสู่ สถานที่ที่เรียกว่าสำนักปฏิบัติ แต่ท่านไม่ได้พิจารณาข้อปฏิบัติ ว่าข้อปฏิบัตินั้นเทียบเคียงกับพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมได้ไหม และสำหรับการที่จะเทียบเคียงข้อปฏิบัติของสำนักปฏิบัตินั้น ก็ต้องเทียบเคียงกับสำนักของพระผู้มีพระภาคซึ่งภิกษุ ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย ซึ่งในพระวินัยปิฎก ก็จะมี เรื่องของชีวิตของบรรพชิต อย่างครบถ้วนทีเดียว ซึ่งทั้งๆที่เป็นข้อปฏิบัติของบรรพชิตไม่ใช่เป็นข้อปฏิบัติของฆราวาสแต่แม้กระนั้นชีวิตของท่านก็เป็นปกติดำเนินไปเป็นปกติทีเดียว เรื่องที่จะขอกล่าวถึงในวันนี้ เป็นข้อความในพระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ เวรัญชกัน